เอาละได้ค่ากำหนดใบสีแล้วก็ได้เปิดใบสีกันเนาะ ครั้น ได้เลิกเบิก มหา ที่ชาย ขอ ลา ท่านให้เบิก ซึ่งบายเสีย เจอกันที่แล้วกันนะคนสวยนะ โอ้ ย โอ้ ย แล้วเปลืองผ้า ที่หอม ตามพิธี เอากล้วยตอกตะนี ตามท่าน มาให้นา อุ้ม ร อยรูปอิง ยาด มา องค์นิลา แหล่งให้ คน ชม งาม สม คุณหล่อเท้า น้ำพระทัยณหัวเจ้า ยิ่ง เม กาลง ยาม พระสงฆ์ คชสาร ถ้ายิ่งหานยิ่งกล้า เกินพระยาศรีหราช ท้าวกลาง ศึก พระ เจ้า ล้านนา ลูกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่ สวง ลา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  ลาลาลา รูปดังองค์อิลยานฟ้ามาสุรินละโส พินเหมือนดวง เนื้อแผ่น ดินแดงสวงเนื้อปวงหนุ่มได้ เราอดงลงสวัสดยอมเป็นทาสรักบำเรอนานสมหล่อเท่าเธอทรงสถิตณสวงใจ ลมไม่กล้าลงเจ้าหรือจะเท่าถึงครึ่ง เมน้อยหนึ่งน้ำหทัย เมื่อทรงลาพจการ พระยิ่งพานยิ่งกล้า ดังพระยา สีหราช ผู้เป็น ใหญ่ ชาย เพียงศึกรบ สยบพระทรงชาย แม้ใน ศึก พระยังยิ่งใหญ่ นาตนง ปลงใจ ใครอิง โอ นับลาโลกาล้วน บอกควรคู่คุณ ดังพ่อคุณ นาคอ๋อเอ๋ยเมื่อเปิดผ้าคลุมใบสีออกมาแล้วก็ขอให้นาคนี้ จงพิจารณาถึงใบสีนี้ ก็มีด้วยกันทั้งหมด5ชั้นประดับประดาไปด้วยดอกไม้สดและใบตองอย่างสวยสดงดงาม อันความสวยสดงดงามนี้จะอยู่ได้เพียง7วัน7ราตรี จากนั้นก็จะเหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลา เปรียบกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมนุษย์นี้ ไม่มีสิ่งใดที่จะจีรังยั่งยืนแน่แท้เท่ากับความดีที่มนุษย์จะสร้างสมไว้ ในยามที่เรายังมีชีวิตอยู่ อันองค์ใบสีนี้ก็เปรียบกับตัวนาคที่จะจากคุณพ่อคุณแม่ไปบรรพชาอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ หรืออีกนัยยะหนึ่งนั้นเขาเปรียบกับเขาพระสุเมรุมาศซึ่งเป็นที่สิงสถิตของปวงเทพเทวาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนไม้ไผ่ผ่าขนาด3อันนั้น เขาเปรียบกับหลักไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิและปัญญาหรืออีกนัยยะหนึ่งนั้นเขาเปรียบกับเขาไกรราช ส่วนใบตองทั้ง3ใบนั้นนาคเอ๋ยเขาเปรียบกับกิเลสทั้ง3ตัวก็คือความโลภความโกรธและความหลง ส่วนผ้าที่ห่อหุ้มคลุมใบตองอยู่นั้นเขาเปรียบกับตัวอวิชชาซึ่งคอยบดบังไม่ให้เราเห็นห้องพระนิพพาน ส่วนแว่นเทียนทั้ง3แว่นนี้ก็เปรียบกับพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ส่วนน้ำมะพร้าวอ่อนเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ประดุจดังน้ำที่มาจากสวงสวรรค์เขาเปรียบกับความรักของพ่อสวงกับแม่จันที่รักนาคอ๋ออย่างบริสุทธิ์ใจนะนาคนะไม่มีรักใดที่จะมีความยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์เท่ากับความรักของพ่อของแม่ ส่วนพวงเงินพวงทองที่อยู่ในห่อขวัญนั้นก็มีนัยยะสำคัญเพื่อเตือนใจเราว่าเงินทองนั้นเป็นของนอกกาย นะในยามที่เรายังมีชีวิตอยู่เราจะหาเงินหาทอง ได้มากมายสักเพียงไรแต่ถ้าหากว่าเราไม่เคยฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาเลยเมื่อเราหมดลมหายใจไปแม้แต่สตางค์ที่เขาใส่ปากให้กับเรา เราก็ไม่สามารถที่จะเอาติดตัวไปได้แม้แต่บาทเดียว สิ่งที่จะติดตัวเราไปในภพเบื้องหน้าก็คือความดีความชั่วและบุญกุศลเท่านั้นนะนาคนะ